สวัสดีจ้าพี่น้องทางใกล้ทางไกลอยู่เมืองไทยต่างประเทศทั่วโลกสวัสดีทุกคนจ้า พี่น้องจ๋าวันนี้ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำคลิปเด้อ ทำง่ายๆค่ะเมนูง่ายๆค่ะเส้นอุด้งค่ะอุด้ง เหมือนเส้นใหญ่บ้านเรานะคะแต่รสชาติไม่เหมือนกันค่ะ แล้วก็จะมีเทมปุระอันนี้คือเทมปุระเห็นไหมเนาะในกะละมังเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นปลาหมึกเทมปุระค่ะใส่ไป2ชิ้นค่ะ แล้วก็จะมีเทมปุระแบบชนิด ละลายค่ะ มาจากพี่น้องจ๋ากินอุด้งด้วยกันจ้ะ ก็ต้องขอโทษนะคะที่พานั่งแต่มุมเดิมๆค่ะ ขี้เกียจย้ายมุมค่ะ อายบ้านค่ะบ้านยายดาวสมบัติเยอะจ้ะ กินแล้วนะคะอิตาไดกิมัส กล้องเอียงหน่อยเนาะ ช่วงนี้อากาศหนาวก็ต้องหาอะไรแบบอุ่นๆ กินจ้ะ เพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกาย และจิตใจ <laughs> จิตใจเกี่ยวไหมเนาะ ชามโตเลยค่ะน้ำซุปก้นหม้อค่ะอันนี้ชามสุดท้ายเลยค่ะน้ำซุป ใส่เป็นเทมปุระผักสดก็อร่อยนะคะ ผักสดเทมปุระเนาะ ยายดาวจะเป็นคนกินช้านะคะพวกนี้มันจะร้อนใช่ไหม กินแล้วปากมันพองจ้ะ เดี๋ยวไปเอาเทมปุระมาใส่อีกก้อนหนึ่งจ้ะ จะได้หมดจ้ะ มาเร็วจะได้นัวๆนะคะเนาะ เทมปุระชนิดนี้นะคะตอนเราใส่ไปน้ำมันก็จะแห้ง อุ้ยลืมให้ดูจ้ะเทมปุระอันนี้ค่ะ เทมปุระแบบเขาทำเป็นแพ็คมาเนาะค่ะเนาะมันไม่ใช่เทมปุระสดค่ะ แต่ปลาหมึกเนี่ยปลาหมึกนี่เป็นเทมปุระ ทำเองค่ะ ปลาหมึกชุบแป้งทอดนั่นแหละเนาะ ถ้ากินแบบนี้มันจะสดชื่นนะคะน้ำแกง น้ำซุยุ เดี๋ยวจะกินรสชาติแบบนี้ไปด้วยค่ะ แล้วก็เดี๋ยว เราจะมาใส่พริกป่นกินด้วยค่ะ ใส่พริกป่นก็อร่อยค่ะ พริกป่นบ้านเรา เพราะว่าพริกป่นบ้านเขามันจะมีแค่ความหอมมันไม่เผ็ด มาเด้อมาเด้อจ้ะ เช้านี้ อาหารเช้า อุด้งจ้ะ <laughs> อาหารเช้า อาหารของเช้านี้ โอ้ยพูดกลับกันไปกลับกันมาจ้ะ คนญี่ปุ่นเขาดูดขึ้นเลยนะคะยายดาว กินไม่เป็นค่ะ ฝึกจับตะเกียบก็จับยังไงก็จับไม่คล่องค่ะ ก็เลยดั้งเดิมเลยค่ะ เอาแบบดั้งเดิมเลยเนาะจับตะเกียบจับยังไงก็จับอย่างนั้น <laughs> ลูกสาวคุณสามีสอนให้ตั้งหลายทีแล้วจ้ะแต่จำไม่ได้ เทมปุระเขาก็จะมีความมันค่ะ มันเข้ากันกับ ซืออยู่มากๆเลยค่ะ กินหมดนะเนี่ยยายดาวกินหมดนะพี่น้องจ๋า แต่ต้องค่อยๆกินค่ะมันร้อน <coughs> เราจะใส่พริกป่นจ้ะพี่น้องจ๋าเรากินของรสชาติของซืออยู่ไปแล้วครึ่งหนึ่งเราจะมาใส่พริกป่นกินอีกครึ่งหนึ่งค่ะ พริกป่นคั่วเองนะคะ เป็นความภาคภูมิใจ อย่างยิ่งนัก เพราะว่าเราคั่วพริกเนาะมันต้องเหม็นกระจุยกระจายไปทั่วบ้านเลยค่ะแล้วก็ต้องเอามาอันนี้อีกเนาะ เอามาตำหรือจะปั่นก็ว่ากันไปนะแต่ของยายดาวเอามาปั่นแบบไม่ละเอียดค่ะ ของร้อนเนาะของที่มันร้อนๆเราก็ส่วนมากคนก็จะขี้เกียจทำเนาะค่ะเนาะถ้าอยู่เมืองไทยคงไม่ทำอะเขาคงซื้อเขากินแต่มาอยู่นี่คือเราซื้อเขากินแล้วมันไม่อร่อยเราก็เลยทำเองค่ะ เผ็ดมากจ้ะ สลวมมือ ใส่ไป2ช้อน เดี๋ยวต้องไปกินยาอีกค่ะกรดไหลย้อน แต่อร่อยไหมอร่อย พริกอันนี้ใส่ก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากค่ะ ใส่ก๋วยเตี๋ยวใส่ลาบใส่ก้อยใส่นู่นใส่นี่ใส่นั่นใส่ได้ทุกอย่างอร่อยทุกอย่างจ้ะ มันก็จะดีดเนาะนี่นะ อยากกินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกบ้านเราจังเลย ก๋วยเตี๋ยวเป็ดก็ชอบใจยายดาว เห็นข่าวแพทอะไรนะ นักร้องเก่าอ่ะแพทพาวเวอร์แพงแบงค์ใช่ไหมหรือเขาชื่ออะไร อุ้ยเขาไปติดอะไรอ่ะติดคุกเหรอต้อง16ปีอุ้ยติดนานเลยเนาะ ยายดาวไม่รู้จัก ก็เลยพอเห็นข่าวเขาก็เลยมาเปิดฟังเพลงจ้ะ ไม่ได้ไปดูข่าวแบบ สถานีกรุงสถานีข่าวค่ะเพื่อนของเพื่อนเขาเอามา อัปโหลดค่ะ ก็เลยลองกดเข้าไปดูเพลงเขาโอ้เขาร้องเพลงแบบนี้สไตล์แบบนี้หน้าตาอย่างนี้เนาะ ถึงได้รู้จัก16ปีเท่าระยะเวลาที่ยายดาวมาอยู่ญี่ปุ่นเลย ยายดาวปีนี้เดือน3สิ้นเดือน3ก็16ปีเต็มจ้ะ เมื่อก่อนดูแบบ <coughs> ขออภัยค่ะ <laughs> กระแอมแรง แต่ก่อนคือแบบเอ้ยทำไมเวลามันถึงผ่านไปแบบ ช้าจังเลยจ้ะ แต่ตอนนี้คือแบบไม่ได้คิดกับเวลาไม่ได้อะไรเลยค่ะอยู่ดีมีก็จะถามว่ามีแหงไหมมันก็เจ็บไข้ได้ป่วยมันก็ตามกลไกของร่างกายของคนมีอายุแล้วนะจ๊ะเนาะ แต่คือ เราอยู่ชินแล้วค่ะเนาะชิน ชินกับชีวิตอย่างนี้อยู่แล้วค่ะ แต่มันก็จะสู้บ้านเกิดเรามันคงไม่ชินเท่าที่แบบเรา พื้นแผ่นดินที่เราออกมาจากท้องพ่อท้องแม่เนาะจ๊ะเนาะ ทุกวันนี้เทคโนโลยีก็ทันสมัยได้คุยกันทางไลน์เนาะจ๊ะเนาะ สื่อสารสะดวกสบาย ไม่เหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนมาอยู่ญี่ปุ่นเดือนหนึ่งค่าโทรศัพท์เดือนละ20,000จ้ะ <laughs> เดือนละ 2-3 หมื่นจ้ะเดือนค่าโทรศัพท์เนาะ พร้อมเมื่อไหร่ก็กลับเมื่อนั้นค่ะ ไม่ได้ซีเรียส ปีนี้ลูกสาวก็เข้ามหาวิทยาลัย คนเล็ก ก็จะสบายแล้วค่ะ ก็จะมีเวลาบ้างค่ะ เพราะว่าตอนนี้โอ้ส่งลูกตั้งแต่ส่งลูกคนโต มาส่งลูกคนเล็ก จะไปไหนมาไหนก็ห่วงลูกจ้ะพี่น้องจ๋า ไปเมืองไทยถ้าเราไปคนเดียวเราก็คิดถึงลูกเนาะถ้าลูกเรายังเล็กเนาะ แต่นี่เขาโตแล้วโอเคแล้วอะค่ะถ้ากลับเมืองไทย ลูกสาวจะสอบวันที่ 5เนี่ยค่ะวันที่5ที่จะถึงเนาะ ไม่ทราบว่าจะได้หรือเปล่าสอบกาเข้าที่โตเกียวค่ะ แล้วก็ถ้ายายดาวคิดว่านะถ้าลูกสาวยายดาวได้นะก็คือแบบ ยายดาวเดี๋ยวยายดาวไปหาลูกสาวที่โตเกียวแล้วก็เลยไปเมืองไทยเลยเนาะแต่มันก็จะติดไอเนี่ยเนาะค่ะโรคอันเนี้ยเนาะ แต่อีกลูกไปเรียน4 ปี มันก็มีเวลาอีกตั้งหลายปีเนาะค่ะเนาะ โควิดมันคงจะเบาบางไปแล้วแหละเนาะค่ะเนาะอุ้ยพี่น้องจ๋าคลิปนี้คุยนานจ้ะพี่น้องจ๋า เราก็ใช้ชีวิตของเราแบบสบายๆนะคะ ไม่ได้ซีเรียสแต่ประการใดไม่ได้ไปแข่งขันกับผู้ใดตัวเราก็ตัวเราเนาะค่ะเนาะ ตัวเราย่อมรู้ตัวเราเองว่าเรามีความสุขหรือมีความทุกข์เนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด love กด Subscribe ให้ยายดาวด้วยนะคะ เพื่อเป็นแรงกำลังใจค่ะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ